ดูอย่างไรว่าสัตว์เป็นโรคพิษสุนัขบ้า เริ่มจากมารู้จักโรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อ Rabies virus มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นสุนัขแมววัวควายลิงหมูหนูกระต่ายกระรอก เป็นพาหะนำโรค ผู้ติดเชื้อจนมีอาการตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเริ่มแรก นิสัยเปลี่ยนไม่ร่าเริงหงุดหงิดเก็บตัวหวาดระแวงม่านตาขยาย ระยะตื่นเต้น กระวนกระวายกัดไม่เลือก เห่าหอน ระยะอัมพาต น้ำลายไหลคางห้อยตกล้มลง ตาย คำแนะนำเมื่อถูกกัดข่วน เลีย ล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง ใส่ยา เบตาดีน กักหมา แมว เพื่อสังเกตอาการ หาหมอ
ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง